สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอเมก้ามอโตครับ
มีรถเบนซ์นะครับดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็ไม่ใช่ New Eye ธรรมดาอีกเช่นกัน
ใช่แล้ว
นะครับหลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็นเซียนเบนซ์ก็จะดูออกเลย
ก็ดูแค่ด้านหน้ารู้เลย
ใช่ผิวพรรณเธอสวยงามสีทองมีล้อ Brabus มาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเจ้าเบนซ์นะครับ W210 นะครับฟังรหัสดีๆนะครับตัวนี้จะเป็น E200 Kompressor นะครับและยังเป็นตัว
ใช่
Elegance อีก
ใช่แล้วเป็นตัว facelift แล้วด้วย
แล้วก็ Facelift แล้วเรียบร้อย Facelift ดูยังไงนะครับ
เบื้องต้นถ้ามองจากด้านหน้านะ กันชนด้านหน้าด้านล่างไม่เหมือนกันแล้วแน่นอน
แล้วก็จะมี
มีไฟท้ายไม่เหมือน แล้วก็กุญแจจากกุญแจเสียบก็เปลี่ยนเป็นกุญแจน้ำเต้า หลาย ๆ จุดเลยที่มีการพัฒนาทำมาดีกว่ารุ่นแรกเพิ่มเติมหลายจุดพอสมควร
ใช่และเนื่องจากเธอเป็นตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยผมบอกเลยนะว่าขับโคตรมัน
โหตื่นมาก
รถคันนี้เป็นปี 2001 นะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพเจ้า 210 คันงามคันนี้นะครับ
ครับผมเริ่มที่ดาวลอยของเขาเลยนะครับ ดาวลอยของเขานี่ถือว่ายังสภาพสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็สปริงเกลียวนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
กระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามเลย แล้วก็ตรงกลางไม่มีหักไม่มีฟันไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับผม
ครับ
เลนส์ไฟหน้าของเขาก็ยังถือว่าใสสวยงามอยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยก่อนออกเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้มันใสมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็พี่ก๊อฟดูนี่เลย
ครับ
ตัวฉีดไฟหน้า
ใช้ได้อีกเหรอ
เฮ้ยมันต้องใช้ได้ดิคันเนี้ย
โหแน่นอนนะเนี่ย
ต้องบอกแล้วว่า
นะครับ
210 เราไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยๆนะแต่ถ้าเข้ามามันก็ต้องให้แบบสวย perfect นะ
ครับ
สักครู่นะครับผมขออนุญาตเปิดไฟหน้าก่อนเลยแล้วก็ชี้ไฟหน้า
ตัวฉีดล้างไฟหน้านะครับหลายๆคันเนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับคันนี้ใช้ได้สมบูรณ์นะครับจัดไปฮะ
นี่ เป็นไงบอกเลยว่าตรงนี้หลายๆคันก็ชอบเสียหายไปแล้วคันนี้ก็ยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวไอ้โครเมียมใต้ไฟด้านล่างตรงเส้นกันชนนี่เห็นไหมก็เงาสวยงามนะสภาพสีสันคันนี้บอกเลยว่าดูดีดูสวยงามมากแล้วบอกเลยว่าเงาฉ่ำมากๆนะ
ครับ
ขนาดมันเป็นสีทองแบบไม่ใช่สีทึบสีสว่างไงยังเห็นเลยว่าประกายความเงาของเขาเห็นไหมโหเงาสวยงามเลยนะครับ
ครับ
และคันนี้ได้เป็นล้อ Brabus มาด้วยนะสภาพล้อแม็กเขาก็สวยงามเลยนะครับผมดอกยางเขายังพร้อมใช้งานเลยครับผม
ครับ
มาพี่กอฟไล่มาเลยตรงนี้นี่ที่เราบอกเป็นรถ Elegant นะครับผมก็ตัวติดด้านข้างยังอยู่โครเมียมที่ตัวแผ่นชิ้นด้านข้างก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ
พอเป็น facelift
ครับ
เขามีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนี่นะแล้วก็ต่อเนื่องเลยกุญแจน้ำเต้าด้วย
เดี๋ยวให้ดูกุญแจน้ำเต้านะครับ
นี่กุญแจน้ำเต้านะก็เพราะว่ามันจะเป็นทรงนี้แล้วมันจะเป็นกุญแจทรงที่เหมือนกับคล้ายๆกับเจ้า 211 ก็จะเป็นทรงกุญแจที่คล้ายๆกันนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยตัวที่เป็นรมดำที่ขอบกระจกนะเงาสวยงามเลยนะครับผมมือเปิดของโครเมียมของเขาก็เงาสวยงามมากๆเช่นกันนะ
ครับ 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 ครับ
ตรงกลางที่เป็นชิ้นสีดำที่ขอบกระจกนี่ก็สภาพยังคงสวยงามอยู่นะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่ชิ้นด้านหลังเห็นไหมแนบสนิทสวยงามเช่นกันแล้วก็สีต้องเป็นแบบ two-tone อย่างนี้มาจากโรงงานนะ
ครับ
เพราะคิ้วเขาเนี่ยจะเป็นสีที่เข้มกว่าตัวรถนะครับผมก็สภาพสวยงามเลยคิ้วโครเมียมเงาสวยงามนะครับผม
ครับ
มือเปิดด้านหลังลองดูได้เลยสภาพก็ยังคงเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับ
ครับ
ล้อหลัง Brabus เลยสภาพล้อแม็กเขาก็ยังคงสวยงามเลยแล้วดอกยางพร้อมใช้งานครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับผมแต่ก็ที่รับปากคุณผู้ชมไปแล้วว่าวันที่ออกจะพยายามทำให้มันใสมากกว่านี้ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ตัวฉีดไฟหน้านี่เปียกๆอย่างนี้ใช้งานได้นะครับผม
ครับ
test ดูไปแล้วนะครับ
ครับ
โครเมียมด้านล่างเงาสวยงามเลยคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
ครับ
และที่ผมบอกว่าพอเป็นตัว facelift เนี่ยเห็นไหมกันชนตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมลองไปเปรียบดูกับตัวก่อนหน้านี้คันสีเทาที่เราเพิ่งขายไป
ครับ
ลองดูก็ได้กันชนเขาจะไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเขาเรียกปีมันแบบ
ครับ
รถ generation หลังปี 2000 และมันก็จะเริ่มเป็นรถแบบที่พัฒนาให้มันดู modern มากยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับ
คันนี้ก็ยังดูสวยงามเลยนะครับตัวถังด้านข้างนี่เลยผิวพรรณดูสวยงามมากๆเช่นกันนะครับล้อ Brabus สภาพล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสวยงามเช่นกันนะดอกยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 2 ตุลา 2566 แต่ว่าวันที่ผู้ชมรับรถเดี๋ยวผมจะต่อให้เป็นปี 67 ก็ใช้รถได้เต็มปีนะภาษีไม่ขาดนะครับผม
ครับ ครับ
ฝั่งด้านซ้ายเลยนี่ตัวกระจกเขากดให้ดูเช่นกันนะครับว่าก็ติดใช้งานได้ปกติเช่นกันนะนี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างเขาเลย Elegance อยู่ครบคิ้วด้านข้างแนบสนิทสวยงามโครเมียมเงาวับวับสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
มือเปิดโครเมียมของเขาเห็นไหมก็ยังคงเงาเลยนะของกลางสีดำสีสันชัดเจนสวยงามแล้วก็รมดำที่ขอบประตูก็สวยงามมากนะ
ครับ210นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเป็นรถที่ค่อนข้างโปร่งและใหญ่
ใช่แล้วเพราะว่าที่ผมเคยอธิบายคุณผู้ชมไปว่าเขาเริ่มพัฒนาให้ตัวถังเขาเริ่มใหญ่ขึ้น
นะครับดูนะครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่แล้ว หรือยังไม่เคยใช้ผมต้องบอกว่าที่ผมเคยพูดในคลิป W202 พี่กอพอจำได้ไหม
ครับ
ที่เขาเริ่มพัฒนาร่วมกันมากับ body ตัวนั้นแล้ว
ครับ
เชื่อไหมว่าอะไรหลายอย่างอ่ะสามารถใช้ร่วมกับรุ่นนั้นได้นะ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเอาไปใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าอะไรเนี่ยโห210 หาโคตรง่ายเลยนะเพราะมันแชร์ร่วมหลายรุ่นนะครับผมก็หาง่ายมากๆเลยนะครับล้อหลังเขา
ครับ
Brabus เลยสภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับผมดอกยางนี่คือพร้อมใช้งานเลยครับ
มาครับบั้นท้ายงามๆของเธอนะครับนี่คือตัว facelift เลยนะครับ
ใช่แล้วครับผมก็ไฟท้ายด้านท้ายของเขาก็สภาพสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็เป็นของ Mercedes แท้ๆด้วยนะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าไฟท้ายเขาไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าถ้าเป็นตัวก่อน facelift
ครับ
ตัวใส่ตรงนี้มันจะอยู่ด้านล่างแล้วจะเป็นวงขึ้นมาอย่างนี้พอ facelift แล้วเนี่ยเขากลับใส่ขึ้นมาข้างบนซึ่งมองไกลๆด้านหลังเนี่ยมันจะมีความละไม้คล้าย211มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นตัวต่อ
ครับ ครับ
generation กันนะครับผม
ก็เป็นความรู้ไปนะครับสำหรับท่านใดที่จะเล่น210นะครับหรือว่าตัวเองมีรถอยู่ที่บ้านแล้วนะครับอยากรู้ว่าของตัวเองตรงหรือเปล่าเป็น
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ลองดูว่าตรงไหม
facelift หรือเปล่านะครับให้ดูคลิปนี้นะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ E 200โครเมียมเงาทุกตัวอักษรเลยแล้วก็ Mercedes-Benz ยังคงเงาสวยงามนะครับ
ครับ
Kompressor เงาครบทุกตัวอักษรอยู่กันครบเลยนะครับผมแล้วก็ไฟตัวทับทิมไฟท้ายของเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันและเป็น Mercedes-Benz แท้เช่นกันนะครับ
ครับ
กันชนด้านหลังนี่เห็นไหมคิวโครเมียมของเขาก็สภาพเงาสวยงามอยู่นะเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเลยดูเขา
โอ้โห
ดูมาล่า
ดูดิ สปริงยังดีอยู่เลยอะ
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าขึ้นนุ่มๆหรูหราสไตล์ Mercedes-Benz เขาเลยนะครับผม
ครับ
ห้องสัมภาระด้านหลังเห็นไหมบอกเลยว่าเดิมๆดูสะอาดดู clean ดูดีมากๆเลยนะครับผม
ครับ
และมีการตัดพรมเพิ่มมาให้ด้วยสำหรับการพรมเดิมของเขาเห็นปะเห็นปะขาวสะอาดเลย
ครับ ครับ
อยู่เดิมๆครบเลยนะครับผมแล้วก็พลาสติกเกี่ยวข้างบนตรงนี้นี่ก็ยังอยู่ครบถ้วนเช่นกันแล้วก็ล้ออะไหล่เดิมอยู่ครบเลยแล้วก็หลุมพลาสติกนี้ก็ยังอยู่นะครับผมแม่แรงแขนเดียวที่เป็น
ครับ
part W210 นี่ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับผม
ครับ
ไฟห้องสัมภาระติดครบไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ครบเช่นกันนะครับผมนี่แล้วก็ไฟที่กระโปรงหลัง นี่ติดครบทุกจุดนะครับอีกหนึ่งความเดิมของเจ้า W210 คันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเดิม Mercedes-Benz นะครับมาต่อด้านหน้าฝั่งซ้ายเลยนี่กระจก Mercedes-Benz หลังซ้ายบานใหญ่ Benz หลังซ้ายบานเล็ก Benz นะครับผมกระจกบานหลังเลยนี่กระจก Benz ครับผมมาต่อกันที่หลังขวาบานเล็ก กระจกมันเป็นเบนซ์เช่นกันนะครับหลังขวาบานใหญ่เบนซ์แล้วก็ฝั่งคนขับ เบนซ์นี่เดิมครบทุกบานครับ
มาครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องเครื่องของเจ้า 210 คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเธอคือตัวคอมเพรสเซอร์แล้วดูสิฝาแดงเห็นไหมฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมขุมกำลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส M ตอง1นะครับผมเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงเบนซิน 2,000 ซีซีพ่วงกับระบบคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับผม
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้จับจริงจังเลยนะ
ครับ
M ตอง1สำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าพัฒนากันมาจนแบบสุดทางแล้ว
ครับ
เพราะหลังจากนี้ไปเขาเปลี่ยนตระกูลไปแล้ว
ครับ
ซึ่งทำให้ defect ของตัวเครื่องยนต์หลายๆอย่างเนี่ยเขาถูกพัฒนาจนจบแล้วนะ
ครับ
แล้วสามารถใช้งานได้ดีมากๆอะไหล่เยอะมากๆและความทนทานของตัวเจ้า M ตอง1ตัวนี้บอกเลยว่าทนมากๆนะครับผม
ครับ โคตรทนนะผมบอกเลย
ใช่แล้วก็เจ้าของเก่าได้มีการ service พวกระบบคอนเซอร์มาแล้วด้วยนะผมก็ใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
ผมไปลองขับมาบอกเลยโคตรมัน
ครับ
เวลาอัดอากาศมีเสียงแบบของเจ้าแบบคอมเพรสเซอร์ให้มันวีดวีดแบบให้ได้อรรถรสนะครับผมบอกเลยว่าขับมันมากๆเลยนะครับผมพี่ก๊อฟดูด้านหน้าเลยนี่
ครับ
warning เดิมๆเขาเห็นไหมอยู่ครบนะ
ครับ
แล้วดูนี่ Mercedes-Benz เห็นไหมตัวเลขนี้คมกริบเลยนะครับผม warning ด้านหน้าของตัวมาตรฐานอุตสาหกรรมก็ยังอยู่เช่นกันฝั่งนี้เห็นไหมอยู่ครบๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลและที่สำคัญเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะครับ
ครับ มาครับคุณผู้ชมครับภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับต้องบอกว่าสภาพเนี้ยบและสวยงามมากนะครับ
ใช่แล้ว
จริงๆใน VIN code เนี่ยเขาจะลงว่า Siam Beige
ครับ
นะครับ สีเบจในยุคนั้นละกัน
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าใน VIN code เขาลงมาแบบนี้นะครับตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ลำโพงทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
test ระบบไฟฟ้าครับ
นี่เลยลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ลงอีกทีปรับข้างไฟฟ้านะครับ
ครับ
ปรับข้างซ้ายไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่เบาะนะครับนี่คือเบาะของคนนั่งข้างนะครับคุณผู้ชมครับดูสิ
โหสะอาดมาก
หนังแท้หนังเดิมจากโรงงานและสภาพของเธอคลีนนะครับ
ใช่แล้วครับ
เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ
ใช่แล้วครับ
จัดไปครับ
ระบบไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้านะครับถอยหลัง นี่แล้วก็กระดกขึ้นลงกระดกด้านหลังขึ้น ลงพนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับมาต่อกันที่คอนโซลนะครับคอนโซลด้านหน้าของเธอก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับช่องแอร์ทุกช่องไม่มีแตกหักเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยจริงงามจริง
ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจ้า W210 เนี่ยจุดบอดของเขาในตอนที่เป็นก่อน facelift เขาจะมีปัญหาเรื่องคอนโซลตรงนี้ว่ามันชอบแตกร้าวหรืออะไรเงี้ยบอกเลยนะดูคันนี้สิ
ครับ ครับ
พอมันเป็น facelift แล้วว่าเขาแก้ปัญหาพวกนี้มานะมันบอกเลยว่าคอนโซลสำหรับตัวเนี้ยเขาจะทนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็เขาเรียกสำหรับสภาพนี้นะบอกเลยว่าดูดีมากๆแล้วก็เจ้าของที่เอาไปใช้ต่อเนี่ยบอกเลยว่ามันจะทนมากขึ้นนะ
ครับ
ก็ปลดเขาเรียกหมดปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องคอนโซลได้นะครับผม
ครับ
ลายมาข้างหน้านี่เลยสภาพสวยงามมากๆนะครับผมตรงกลางนี่ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ที่ผมกดเปิดฉีดไฟหน้าเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า 210 เนี่ยมันเปิดง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะต้องกลไกหลายหลายหลายชั้นกว่าเราจะเปิดได้คันนี้จิ้มปุ่มนี้เลย
ก็ล้างได้เลย
ก็ฉีดไฟหน้าจืดๆใช้งานได้เลย
ก็คือมีปุ่มแยกมาให้เรียบร้อย
ใช่แล้วครับผม
อันนี้สะดวกดี
ใช่มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับลายไม้ตรงกลางสวยงามเลยแล้วก็ระบบแอร์ตรงนี้ก็ยังเป็นแบบเป็นรุ่นแอร์จอด้วยนะครับผม
ครับ แอร์จอนะครับ ครับ
ตรงนี้จะเป็นวิทยุตรงนี้จะเป็นจอแบบ pop-up
ครับ
ซึ่งวิทยุจริงๆเขาอยู่ในนี้นี่ก็จะมีของ Pioneer อยู่นี่อีกชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็จะ sync กันนะครับผมตรงกลางแล้วก็อะไรมาตรงกลางสภาพสวยงามเลยนี่ตรงนี้ตรงที่เคบุหรี่ตรงนี้ตัวจุดบุหรี่ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
หัวเกียร์ Elegance อยู่ครบสวยงามนะครับผมเกียร์อัตโนมัติตรงนี้อยู่ครบถ้วนเลยแล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะใช้งานได้ปกติเลยนะครับเปิดมาที่วางแก้วนี้ก็ยังอยู่เช่นกันนะครับเก๊กก้าของเจ้า W210 เขาจะเป็น cool box อยู่ในนี้นะก็ยังคงใช้งานได้ปกติด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ แช่น้ำได้นะครับ
ใช่แล้ว
มาชมสภาพแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับเนียบมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ
ลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับแผงลำโพงไม่มีแตกหรือหักเลยนะครับ
ใช่ครับมากระจกไฟฟ้ากันเลยนะครับนี่เลยลง
จัดไปครับ
ขึ้นนี่ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ลงอีกที่เดี๋ยวผมจะปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะนะครับที่ถูกใช้งานมากที่สุดนั่นก็คือเบาะฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมดูสิ
ใช่แล้ว
นี่คือหนังเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
สวยจริงๆนะครับ
ใช่แล้วมาระบบไฟฟ้ากันเลยนะครับนี่เลยเดินหน้า
ครับ
ถอยหลังนี่แล้วกระดกหน้านะครับขึ้น ลงกระดกด้านหลังนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลงหัวหมอนขึ้น แล้วก็ลงเดี๋ยวผมขอต่อเนื่องเลยปรับพวงมาลัยด้วยไฟฟ้าที่แผง control ชุดเดียวกันนะ
พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าอีกนี่
นี่จะอยู่นี้นี่เป็นชุดเดียวกันนะครับผมนี่เลยเก็บเข้านะครับ
ครับ
แล้วก็ยืดออกนี่แล้วก็เอาลง แล้วก็เอาขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อทางด้านพวงมาลัยของเธอเห็นไหมฮะความสวยงามนะครับ อยู่ครบนะครับ
ใช่แล้ว
ตราเบนซ์นะครับสวยงามเลยนะฮะเห็นไหมฮะปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผม แล้วก็พวกพวงมาลัย multifunction พวกนี้ก็ยังคงใช้งานได้ปกติด้วยนะครับผม
ครับ
มาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยสภาพใสสวยงามมากๆนะครับรถคันนี้วิ่งมาเพียง 89,283 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับร้านเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไหม้เด็ดขาดนะครับ
ครับ
พี่ก๊อฟต่อเลยนี่กระจกแต่งหน้าครับผมโฟมาก็จะมีกระจกมีไฟแต่งหน้ามาเช่นกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็ไฟตรงเพดานตรงกลางเลยนี่ก็ยังติดนะ แต่ว่าฝั่งนี้มันไม่ติดเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผม
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายเปิดออกมามีกระจกมีพร้อมไฟแต่งหน้าเช่นกันนะครับผมพี่ก๊อฟดูสติ๊กเกอร์ด้านข้างนิดนึงเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูVIN code ว่าคันนี้เป็น Elegance แท้โรงงานนะ
ครับเดี๋ยวเช็ค VIN code ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนดู VIN code นะครับ scuff plate ของเธอนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ
ใช่แล้ว ครับผมอ่ะมาต่อเลยนี่ด้านข้างนะครับผม VIN code เขา4ตัวท้าย 6843 นะครับ นี่เลยเช็คมาให้แล้ว 6843 เป็น E 200 Kompressor นะครับผมแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกเลยสีเป็นเห็นไหมมันจะเป็นตัว Cyan Beige หรือว่าต้องอ่านว่าอะไรผู้ชมบอกอะไรทีนะ
ครับ
แล้วก็สีภายนอกก็ตรงตามนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเกียร์5 speed นี่รุ่นนี้ได้เป็น 5 speed แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็นี่
ครับ
Elegant Package นะครับผมก็เติมโรงงานครบทุกประการครับผม
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับผู้ชมครับ เนียบจริงๆ
ใช่แล้ว
ทั้ง 4 บานเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
นะครับสภาพสวยงามนะครับ ลายมงลายไม้ทุกอย่างสวยงาม ปุ่มไม่มีลอกนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมแล้ว
ลองเปิดเก๊ะครับ
นี่เปิดเก๊ะใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ด้านประตูด้านหลังก็มีช่องใส่ของด้วย แล้วก็มีช่องลำโพงด้วยนะ
ครับ
อีกหนึ่งจุดเลยที่อาจจะต่างที่มันจะต่างกับตัวแรกด้วยเนี่ยนะพี่ก๊อฟ
ครับ
คันนี้เขาใส่ระบบแอร์แบ็กรอบคันมาให้ด้วย
ครับ
เห็นไหมที่ประตูหลังเขาจะมีแอร์แบ็กอยู่ในประตูแล้วด้วย
ครับ
ทำให้ตัว facelift เนี่ยเขาจะมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม
ครับ
มาแล้วก็กระจกไฟฟ้ากันเลยนี่ลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายเลย สภาพหนังประตูด้านซ้ายก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าสวยงามมากๆเช่นกันนะลายไม้บอกเลยว่าเงาสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ประตูฝั่งด้านซ้ายนี้ก็มีระบบแอร์แบ็กในประตูมาแล้วด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เคเบิลอยู่ครบช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักแล้วก็มีช่องใส่ของด้านหลังด้วยนะครับผม
ครับ
กระจกไฟฟ้าเลย ลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะ
ครับ
มาต่อกันที่พนักพิงเลยนะครับผมต้องบอกว่าพนักพิงกับตัวรองก้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะแล้วมันจะมีอีกหนึ่งจุดที่พี่ก๊อฟที่รุ่นนี้มีมาให้
ครับ
หลายๆคนไม่รู้หรือชอบแตกหักกันไปหมดแล้วพี่ก๊อฟจำวอลโว่ที่เรารีวิวได้ไหมเรื่องที่มันมี
คือ
booster เด็ก
มีด้วยเหรอ
นี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เฮ้ยเพิ่งรู้เลยความรู้ใหม่
เห็นไหมถ้าสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่มีเด็กตัวเล็กๆประมาณสัก 6-7 ขวบไม่อยากซื้อ
อ่าฮะ
booster ให้นั่งตามกฎหมายใหม่ของประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมกระดกขึ้นมาให้เด็กนั่งรัด
ครับ
belt ได้เลย
โอ้โห
แล้วใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างด้วย
ครับ
นี่นะฝั่งข้างขวาข้างซ้าย เห็นไหม เบนซ์ก็มีไม่ต้องวอลโว่ก็ได้เห็นปะ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
แล้วก็ใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างเลยนะครับผมเขาก็มีบอกเลยนะว่ามีประโยชน์มากๆนะและยังคงใช้งานได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
ไล่มาต่อกันเลยที่หัวหมอนตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดลงจากด้านหน้านะครับ นี่เอาลงไปเลยนี่ลงแบบนุ่มนวลนะครับผมนี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะแล้วก็ต่อที่ม่านหลังเลยนะครับ
ครับ
นี่ขึ้น ลงนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ไฟเพดานนี่เห็นไหมติดครบปกตินะ
ครับ ครับ
เอาลงมาเลยนี่ที่เท้าแขนนะครับผมกับที่วางแก้วของเขาก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็คันนี้สไตล์เบนซ์รุ่นใหม่ๆแล้วเขาก็จะเพิ่มความสบายมากยิ่งขึ้นโดยการที่มีแอร์แถว2มาให้แล้วด้วยนะ
ครับ
และแอร์แถว2เขานี่ช่องแอร์บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า 210 E200 Compressor Facelift คันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สภาพภายในเธอทุกอย่างสวยงามนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพราะว่ามีแอร์แยกด้านหลังมาให้นะครับ ผ้าหลังคาของเธอทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะด้านหน้านะครับ
นี่นะพวงมาลัยสวยงามเลยนะจอนี้อีกจุดหนึ่งด้วยพี่กอฟที่ต่างกับตัวก่อน
เห็นไหมฮะ
facelift ใช่ไหม
ครับ
ก่อน facelift มันจะไม่มีจอนี้นี่อันนี้มันจะมีจอนี้ก็จะแสดงสถานะต่างๆได้เห็นปะ
ครับ
นี่โนก็คือมันจะแสดงค่าได้แบบหลายอย่างอ่ะเนี่ยบนหน้าจอเนี้ยนี่ก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะ
ครับ ครับแล้วก็คอนโซลทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
เบาะทุกอย่างก็สวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็นั่งดีนิ่มนวลผมเป็นคนนั่งด้านหลังเนี่ยผมบอกเลย นิ่มมาก
ใช่
นะครับนี่คือรถปี 2001 เหรอ อ่ะ
นิ่มไม่พอดูความแรง
เป็นไง ดูดิครับคอมเพรสเซอร์โอ้โหดูเสียงอากาศเขาดิ โอ้โห
อุ้ยจำเลย
เสียงเขาจะมีเสียงแบบนี่จำเลยเห็นไหม
ใช่คือเสียงไอเสียงที่เสียงไอตัวคอมเพรสเซอร์อากาศอันนั้นคือเสียงปกตินะไม่ใช่หอนแบบมันจะพังนะเพราะว่าเวลามันอัดด้วยรอบสูงๆเนี่ยมันจะมีการวีดเหมือนเทอร์โบอะ
ใช่ เสียงมันเหมือนไอ้นี่ว่ะมันเหมือน รถ
supercharge มีกันเนี่ย
ใช่เสียงเหมือน supercharge เลยนะครับ
มันจะงวดงวดมันจะแบบเขาเรียกมันจะตามรอบเพราะว่าถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ยหลักการของเทอร์โบก็คือต้องเอาไอเสียไปปั่นเทอร์โบกลับมาเป็นไอดี
ครับ
ส่วนถ้าของ supercharge เนี่ยมันจะไปพร้อมกับรอบเครื่องเลยเพราะว่ามันก็คือชุดสายพานที่ไปคล้องตัวของกลไกเครื่องยนต์
ครับ
ก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยรอบเขาจะมาไวแล้วพอเวลาแบบรอบสูงๆมันก็จะมีเขาเรียกเสน่ห์ของคอมเพรสเซอร์แล้วกันนะที่มันงวดงวดเสียงมันจะห้วนๆอ่ะ
ครับ โหเฟี้ยวอ่ะ
เพราะนะใช่แล้วก็ของเขาเนี่ยคือยังใช้งานได้ดีด้วยนะปกติเลยครับผมอัตราเร่งมาคือดีมากๆครับผมเครื่องยนต์สมบูรณ์เลยแล้วก็เกียร์ก็มีกี
ครับ
kick down ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็5
ครับ
speed อันนี้มี Tiptronic ด้วย
ครับ
ก็นี่เลยผลักลงนะอันนี้4 3 2ขอไปที่2นะอุ้ยดึง
ดูดิเชนแล้วเห็นไหม
ดึงดีนะ
วิ่งดีว่ะระวังโอ้โหดูดิ
3 3นี่
วิ่งโคตรดีเลยอ่ะ
4 5ดีมาก
แล้วช่วงล่างแน่นปากเลยนะครับ
แล้วมันบอกเลยนะว่าเป็น e-car ที่บอกเลยว่าช่วงล่างถือว่านิ่มเลยนะ
ครับ
ขนาดเป็นล้อแต่ง Brabus มาด้วยนะบอกเลยว่าช่วงล่างทุกอย่าง
ใช่
perfect นุ่มนวลมากแล้วก็สมบูรณ์ครับผมไม่มีเสียงกูกักเลยแล้วก็
ครับ
เกียร์ kick down ขับช้าๆทุกอย่างปกติหมดแล้วก็ Tiptronic เมื่อสักครู่ที่กดให้ดูก็ Tiptronic ใช้งานได้ปกติหมดเช่นกันนะครับ
ครับ
cruise control ต่อเลยนี่ นะก็ใช้งานได้ปกตินะเท้าออกนี่ก็คือ cruise เพิ่มก็เรื่องนี้นี่เอาให้ดูเลย นี่นะความเร็วก็เพิ่มขึ้นได้นะผมก็ยังใช้งานได้ปกติเลยครับ
อย่าลืมนะครับมาทดลองขับกันได้ที่เมกะโมโตนะครับ
ใครคิดไปแล้วกันนะ
โหไปอีกทีนึงเป็นไง ดูดิขับมันขับสนุกนะครับ
เนี่ย องค์กบมันเป็นม้าบอกเลยว่าถ้าคอมเพรสเซอร์ไม่สมบูรณ์นะขับไม่ได้แบบนี้แน่นอน
ครับ และนี่ก็คือ W210 Facelift นะครับ
ครับ
E200 Kompressor Elegance ปี 2001 สภาพนางงามครับ
ใช่ ใช่จริงๆต้องเน้นย้ำนะพี่ก๊อฟเพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีตัวคลาสสิกกับ Elegant ซึ่งตัวคลาสสิกในตลาดเยอะมาก
ใช่
ต้องลองดูดีๆนะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเลือกหาเนี่ยเป็น Elegant หรือเป็นตัวคลาสสิก
ใช่
เพราะว่าจุดที่ต่างกันที่แบบเห็นชัดๆนะจุดอื่นอาจมีต่างหลายจุดแต่ถ้าคุณผู้ชมดูง่ายๆเลยตรงแอร์จอ
ใช่
ถ้าเป็น Elegant แอร์จอถ้าเป็นคลาสสิกจะเป็นมือหมุน
และตัวนี้ แอร์จอไม่พอเกียร์5 สปีดนะครับ
ใช่แล้ว
เมกะโมโตนะครับจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ 229,000 บาทพอ
ครับ
นะครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับขายสดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เราพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ